สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำพระเหรียญยอดนิยมหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับเหรียญแรกก็จะเป็นเจริญพรรุ่นแรกเหรียญที่สองก็เสมาแปดรอบนะครับเหรียญที่สามเจริญพรบนเหรียญที่สี่เจริญพรล่างนะครับสำหรับเหรียญที่ออกมาแล้วนะครับนี่เลยนะครับนี่คือเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อพัฒน์เลยนะครับสำหรับที่ออกมาแล้วนะครับก็คือ เนื้อล่างๆสุดก็หลักพันเลยนะครับหลักพันต้นๆนะครับเนื้อล่างสุดนะครับหลักพันต้นๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องเหรียญที่ออกมาก่อนนะครับเหรียญที่ออกมาก่อนก็คือนี่เลยครับสี่รุ่นนะครับที่ออกมาแล้วก็มีอีกหลายรุ่นนะครับที่ออกมาก่อนแต่ผมมองว่าพระที่เป็นยอดนิยมที่สุดนะครับในกลุ่มก็จะเป็นนี่ครับสี่รุ่นนี้เลยนะครับแต่ที่จะหายากหน่อยก็จะเป็นเจริญพรรุ่นแรกนะครับก็หายากช่วงนี้ก็จะเงียบหน่อยนะครับหาไม่ค่อยได้เพราะว่าเก๊นะครับเก๊มีเก๊ทุกรุ่นครับสำหรับสี่รุ่นนี้นะครับ เพราะว่ายังไงครับเพราะว่า เหรียญเก๊ยังไงก็ทำไม่เหมือนนะครับแต่ มันก็จะพลาดตรงที่คนที่ไม่เคยจับเหรียญจริงนะครับดูไม่ออกว่าเหรียญมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สำหรับคนเล่นใหม่ๆก็ต้องสังเกตดูดีๆนะครับพระใหม่นะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับสังเกตดูนะครับตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับคมชัดไม่ใช่ว่านะครับเหมือนพี่ลองเอาตะปูนะครับจิกลงไปนะครับจิกลงไปในเนื้อดินนะครับก็จะรู้ว่า นะครับว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นรูปหลุมที่มันคมชัดได้นะครับก็เหมือนกันครับถ้าเอาผ้าเหรียญปั๊มลงดินน้ำมันก็เหมือนกันครับเบอร์เบอร์ครับอย่างนั้นเลยไม่เชื่อก็ลองดูนะครับเอาดินน้ำมันมาสักก้อนนึงแล้วก็ผ้าเหรียญที่เรามีปั๊มลงไปนะครับ นั่นแหละครับพระเก๊ก็จะเป็นแบบรูปที่เรามองเห็นได้แล้วปั๊มลงไปยังไงก็ไม่คมชัดนะครับตัวหนังสือยังไงก็ไม่คมชัดไม่ติดเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับมองยังไงก็ดูออกนะครับสำหรับคนที่ดูเป็นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญยอดนิยมหลวงพ่อพัฒน์นะครับสำหรับใครที่มีเก็บหรือว่าสะสมไว้ก็ดีไปนะครับเพราะว่าเหรียญนะครับราคาขึ้นทุกวันนะครับเพราะว่ามันเริ่มหายากแล้วนะครับ นะครับบางคนนะครับ เก็บมาตอนแรกไม่คิดว่าจะมีราคานะครับก็เลยปล่อยไปอย่างเงี้ยก็ <laughs> น่าเสียดายนะครับแต่ตอนนี้ราคาขึ้นเลยนะครับสำหรับใครที่เก็บไว้ได้นะครับ ส่วนพระใหม่แล้วก็กระแสร้อนแรงประจำวันก็คือนะครับ พระที่ยังไม่ออกนะครับก็จะมีคนถามตลอดเลยว่าพระรุ่นนี้ครับปลุกเสกวันไหนออกเมื่อไหร่เสียเงินไปเป็นปีแล้วยังพระยังไม่ออกมาแล้วก็จะมีข้อโต้เถียงกันนะครับเถียงกันในกลุ่มคนนั้นก็ผิดคนนี้ก็ผิดนะครับไม่มีใครผิดใครถูกหรอกครับเพราะว่าผมมองว่านะครับหลวงพ่อพัฒน์ท่านบารมีท่านโอ้โหเผยแผ่ไพศาลมากเลยนะครับสำหรับลูกศิษย์ทุกท่านที่ศรัทธาในหลวงพ่อพัฒน์นะครับเพราะว่ายุคนี้นะครับ ท่านดังมากเลยนะครับสำหรับปีนี้นะครับปีหกสี่นะครับยุคนี้นะครับเป็นยุคโควิดด้วยนะครับ หลายๆคนนะครับที่มีเงินใช้มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินก็เพราะบารมีหลวงพ่อพัฒน์นี่แหละครับเพราะว่า บางคนก็จองพระมาแล้วมาเปิดลุ้นนะครับก็พอได้กำไรนะครับพอเลี้ยงดูครอบครัวได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่าว่ากันเลยนะครับเพราะว่าทุกคนนะครับต้องต้องใช้เงินนะครับต้องซื้ออยู่ซื้อกินนะครับเพราะเราทุกคนนะครับต้องพึ่งพาบารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับเพราะว่าท่านเป็นพระผู้มีแต่ให้นะครับ บางคนนะครับก็จะมองว่าเอ้ยพวกบางคนก็จะมองแบบว่าพวกที่ค้ากำไรนะครับอย่างเช่น ประเด็นดราม่าก็จะเป็นนี่เลยนะครับสำหรับคนที่จองแล้วก็พระยังไม่ออกเราจองไปจะเป็นปีแล้วพระยังไม่ออกก็โพสต์ถามว่าพระจะออกตอนไหนตอนไหนก็จะมีบางคนที่ไม่ชอบก็จะมาคอมเมนต์ว่าเอ้ยอ้าวถ้าจองแล้วรอไม่ได้จะจองทำไมมัน อย่างนั้นมันก็แล้วแต่มุมมองคนนะครับแต่ผมมองว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับเพราะว่าเขานะครับก็ได้เอาเงินสดของเขาได้ลงไปในการจองนะครับไม่ใช่ว่าเงินเซ็นนะครับเพราะว่า ทุกคนนะครับคงจะเห็นตัวอย่างมาแล้วนะครับอย่างเช่นเจริญพรนะครับบนล่างอย่างเงี้ยนะครับใครจองนะครับจองแล้วก็มีกำไรทุกคนนะครับนั่นแหละครับนี่คือช่องทางหากินนะครับของพี่ๆน้องทุกคนที่อยู่ในยุคช่วงโควิดนะครับเพราะว่า ด้วยบารมีของหลวงพ่อพัฒน์นะครับทำให้คนนะครับเล่นหาเหรียญของท่านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อย่าว่ากันเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครผิดใครถูกนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมองว่า นะครับพระยังไม่ออกมาเนี่ยผมก็มองว่าอย่างหนึ่งเลยนะครับส่วนประกอบอย่างแรกก็จะเป็นโควิดนะครับเพราะว่าโควิดอันตรายมากเลยนะครับ นะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ระมัดระวังกันช่วงนี้วัดปิดก็โอเคเลยนะครับต้องรักษานะครับต้องรักษามาตรการไว้นะครับไม่งั้นก็ ไม่งั้นก็จะวุ่นวายนะครับผมไม่อยากนะครับให้ทุกคนนะครับมองว่านะครับ เอ่อผู้จัดสร้างเขานะครับจัดสร้างเสร็จหรือยังเสร็จหรือยังไม่เสร็จหรือว่า อ้างเหตุผลนั้นเหตุผลนี้เพราะว่าสร้างตามตามจำนวนการจอง ผมมองว่าไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าเหรียญเสร็จหมดทุกรุ่นแล้วนะครับสำหรับที่ทำมานะครับเจริญพรสองราชาพยัคฆ์แล้วก็เจริญพรกลางน่าจะเสร็จหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็รอวัดเปิดแล้วก็รอออกตามลำดับนะครับ สมมุติว่าถ้าออกมาพร้อมกันเลยนะครับรับรองนะครับ ราคานะครับหล่นหวบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจากที่ทุกคนนะครับหวังว่าจองเหรียญรุ่นนี้แล้วหรือว่าจองเหรียญที่น่าจะมีอนาคตแบบว่าถ้าจองอย่างเช่นราชาพยัคฆ์เจริญพรสองเจริญพรกลางนะครับสำหรับคนที่คิดว่าจองแล้วน่าจะมีกำไรน่าจะสามารถมีเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้ถ้าออกมาพร้อมกันปุ๊บจบเลยนะครับคือจบเลยนะครับพระก็จะเทๆกันเลยแหละครับเพราะว่าราคาจองสามร้อยนะครับบางคนพ่อค้าบางคนเขาก็กลัวขายไม่ได้เขาก็มาขายในราคาเทพอขายในราคาเทปุ๊บก็จะโดนด่าโดนว่านะครับเฮ้ยมาขายตัดหน้ากันอย่างเงี้ยได้ไงพระออกมาตั้งสามร้อย สี่ร้อยจะมาขายเทได้ไงนะครับบางคนนะครับก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับบางคนเขาก็มีภาระนะครับในเมื่อขายในราคาที่สูงแล้วขายไม่ได้เขาก็ต้องยอมเทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาจะเทหรือว่าใครจะเทก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่านั่นคือเงินของเขานะครับเงินของเขาเป็นคนจองนะครับส่วนเรานะครับถ้าไม่อยากออกราคาเทก็ออกราคา บวกไปเลยนะครับก็มีคนซื้ออยู่แล้วแหละครับแต่ต้องนะครับใช้เวลาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับพระที่เปิดจองเยอะๆนะครับราชาพยัคฆ์เจริญพรสอง แล้วก็เจริญพรกลางนะครับสร้างหลักพันลังนะครับหลักพันลังนะรับรองนะครับพ่อค้าเยอะแน่นอนนะครับเพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นนะครับพ่อค้านะครับที่หวังนะครับเอามาขายเปิดไลฟ์สดขายนะครับเผยแผ่บารมีแล้วก็บวกด้วยกำไรนิดหน่อยที่จะหาเลี้ยงครอบครัวได้ก็นะครับนั่นก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าทุกคนก็ต้องหวังกำไรแล้วนะครับที่ได้มาไม่ใช่ว่า ผมมองว่าไม่ใช่ทุกพวกเราทุกคนนะครับไม่ใช่คนที่หวังว่าจะมาพระหลวงพ่อพัฒน์มาปล่อยเอาตังค์เฉยไม่ได้ศรัทธาอะไรทุกคนศรัทธาหมดทุกคนนะครับแต่เพียงแค่ว่าอยู่ที่มุมมองคนอื่นนะครับเขาจะมองว่าเราเนี่ยศรัทธา แบบไหนนะครับอย่างเช่นถ้าเรามาปล่อยมาเลยครับเหรียญรุ่นนี้นะครับโอ้โหวัดสร้างวัดอะไรนะครับอันนี้จริงนะครับการประชาสัมพันธ์ก็ดีอยู่ครับแต่ นะครับต้องดูด้วยนะครับว่า ตอนนี้นะครับสถานการณ์เป็นยังไงนะครับราคาพระจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับมันต้องอยู่เกี่ยวกับสถานการณ์นะครับส่วนเจริญพรบนเจริญพรล่าง แปดรอบแล้วก็เจริญพรรุ่นแรกนะครับไม่ต้องห่วงนะครับมีคนดันราคาทุกวันนะครับไม่ต้องห่วงเหรียญรุ่นนี้ไปเลยนะครับราคาไป ฉิวเฉียดเลยนะครับสูงแล้วนะครับราคาไปเรื่อยๆก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแต่พระใหม่นะครับต้องใช้เวลาหน่อยนะครับถ้าจะเอาแบบว่ามาถึงปุ๊บราคาขึ้นลุ้นละพันเลยลุ้นละ สองพัน เลยอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับนี่คือความจริงนะครับมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับต้องใช้ระยะเวลานะครับถ้าอยากให้พระมีราคาดีนะครับเราก็นะครับ เปิดไปเลยครับยังไงคนเขาศรัทธาคนเขาชอบถ้าเรามีของดีอยู่แล้วยังไงเขาก็มาเช่ากับเรานะครับผมมองว่าการเปิดลุ้นนะครับจะคุ้มที่สุดเลยนะครับเพราะว่า บางบางครั้งนะครับเราอาจซื้อแค่ลุ้นเดียวนะครับเราก็เราก็ได้เนื้อเงินหน้าทองคำเลยอย่างนี้คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการลุ้นโชคก็เหมือนกันนะครับกับการจับฉลากนะครับ เพียงแค่ว่าเราจะจับฉลากได้หรือเปล่าก็เหมือนลุ้นโชคนะครับถ้าเราเนื้อได้เนื้อล่างนะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่านั่นคือเหรียญที่เราได้มานะครับเราเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยก็เหมือนกับเปรียบเสมือนถ้าเราเปิดเป็นลุ้นนะครับลุ้นเลขท้ายเงี้ยมันก็จะเสียเปรียบนิดนึงนะครับสมมติว่าเปิดพระสิบลุ้นนะครับเบอร์ละ หนึ่งพัน อย่างเงี้ยนะครับถ้าเปิดออกมาไม่มีเบอร์ของเราเลยนะครับโบเลยอย่างเงี้ยเราเสียตังค์ฟรีไม่ได้อะไรนะครับเพราะคิดดีๆก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นลุ้นจะดีกว่านะครับแต่ต้องดูก่อนนะครับว่า ลังที่เขาเปิดนะครับเขาได้ค่าเหรียญเนื้อเงินทุกรายการลงไปในลังหรือเปล่าหรือว่าในลุ้นหรือที่เขาเปิดหรือเปล่านะครับต้องดูตั้งแต่ต้นไลฟ์นะครับ เพราะว่าส่วนมากก็จะไปเจอตอนที่เขาไลฟ์กำลังจะจบแล้วนะครับเหลือพระประมาณสี่สิบลุ้นห้าสิบลุ้นเราก็ไปเล่นกับเขาแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าต้นไลฟ์นะครับเขาทำยังไงบ้างเขาได้เอาเนื้อเงินใส่ลงไปหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ไม่มีเลยนะครับพระใหม่ที่กำลังจะออกผมก็ไม่ได้ทำรายการเลยนะครับเพราะว่าผมหาพระที่กำลังเปิดจองไม่ได้นะครับต้องรอก่อนนะครับรอวัดเปิดก็จะรู้นะครับว่าเหรียญรุ่นไหนจะออกถ้าออกมาปุ๊บผมก็จะรีบทำรายการให้พี่ๆทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่า ผมนะครับ มองว่านะครับ การที่ผมทำใบจองและก็ใบรายการลงไปในคลิปวิดีโอนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับว่าพี่ๆทุกคนนะครับถ้าสามารถมองได้ดูคลิปของผมก่อนแล้วนะครับก็จะสามารถนะครับรู้ได้ว่าเหรียญแต่ละเหรียญจะสร้างเท่าไหร่ราคานี้เราสามารถนะครับคุ้มไหมถ้าเราได้มานะครับ เพราะว่าถ้าเราเห็นก่อนนะครับเวลาที่เหรียญเขาเปิดลุ้นออกมาเราก็จะรู้แล้วนะครับว่าเหรียญลูกนี้สร้างเท่าไหร่สร้างเท่าไหร่รายการนี้รายการไหนที่น่าเก็บนะครับเราก็ได้ศึกษาไว้ก่อนแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมขอฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับพี่ๆทุกคนที่กด ติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็นะครับ มีความสุขมากเลยนะครับสำหรับคนที่กดไลค์กดไลค์ให้ผมคอมเมนต์กับผมนะครับเพราะผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับบางคอมเมนต์ก็ไม่ได้ตอบผมก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะบางทีนะครับมันขึ้นมาอย่างนี้ผมมองไม่ทันนะครับ แล้วก็นะครับถ้าถึง หนึ่งพัน ซับเมื่อไหร่นะครับผมก็จะแจกพระยี่สิบสามองค์ไม่งั้นนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นนะครับแจกนะครับเป็นเงินสดคนละสองร้อยก็พอนะครับยี่สิบสามท่านนะครับเพราะว่าถ้าเป็นพระเหรียญนะผมกลัวว่าผมคงจะไม่ถึงตอนนั้นนะครับผมว่าคงอีกจากนานนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับก็ น้องๆผมก็อยากได้นะครับพระที่ผมบอกว่าจะแจกนะครับมาเจอก็พี่ผมขอได้ไหมผมขอได้ไหมแต่ต้องดูก่อนนะครับถ้า หนึ่งพัน ซับเท่าไหร่เมื่อถ้าถึง หนึ่งพัน ซับเมื่อไหร่นะครับผมนะครับจะมาแก้อีกทีนะครับว่าผมจะให้เป็นเงินสดนะครับสองร้อยต่อคนจำนวนยี่สิบสามคนนะครับก็ ทั้งหมดก็จะ สี่พันหกร้อย นะครับที่ผมจะให้ไปนะครับแล้วก็ถ้าถึงเวลาผมก็จะนะครับไลฟ์สดใน Facebook นะครับผมก็มีเฟซแล้วนะครับแต่ว่าหน้าเฟซผมไม่มีอะไรนะครับผมแค่ก็แค่ทำเฟซไว้นะครับเผื่ออนาคตนะพี่ครับ ผมอาจจะมาเปิดลุ้นนะครับเป็นลังให้พวกพี่ได้มาลุ้นกันนะครับแล้วก็ นะครับปล่อยพระในราคาแบ่งปันนะครับเพราะว่าผมก็มีความฝันเหมือนกันนะครับว่าผมก็อยากเป็นนะครับพ่อค้าขายพระนะครับมั่นใจได้เลยนะครับผมนะครับ ทำทุกอย่างนะครับทำคลิปอะไรพวกนี้ผมนะครับไม่เคยว่านะครับว่าเป็นเหรียญของผมหรือว่าอะไรของผมนะครับยกเว้นเป็นความจริงนะครับถ้าอันไหนเป็นเหรียญผมผมก็จะบอกว่าเป็นเหรียญผมนะครับอันไหนที่ไม่ใช่เหรียญผมผมก็จะไม่พูดอะไรนะครับเพราะว่าผมไม่มีเจตนาที่จะนำพระเหรียญของรูปของคนอื่นมาหากินนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะนำนะครับภาพของคนอื่นมาหากินแบบว่ามาว่าเป็นเหรียญของตัวเองนะครับมาเลยครับมาหาผมโทรมาหาผมมาเอากับผมนะครับผมมีนะครับผมไม่เคยพูดอย่างนั้นนะครับผมตอบด้วยความสัตย์จริงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ